เอาละครับทุกท่านครับและขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆของเราทั้ง 6 คนครับ ใน final look นะครับจากชุดสวยๆกับ Grace Way Bangkok นั่นเองครับเอาละครับทุกท่านครับเรียกได้ว่าช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่ทุกท่านรอคอยครับกับการที่จะได้ทราบว่าใครนั้นที่จะเป็น Miss Grand อำนาจเจริญ 2025 และ Miss Grand สมุทรสงคราม 2025 นั่นเองครับเราจะมาเริ่มต้นกับการประกาศผลจาก Miss Grand อำนาจเจริญครับ และตอนนี้ขอเชิญน้องๆทั้ง 3 คนครับ และสำหรับในช่วงแรกนี้นะครับเราจะมาเริ่มต้นกับตำแหน่ง รองอันดับ 2 Miss Grand อำนาจเจริญ 2025 และสำหรับรองอันดับ 2 Miss Grand อำนาจเจริญ 2025 ได้แก่ MGSA 12 ครับโฟโฟมนัสวีแตงพลับครับคือรองอันดับ 2 Miss Grand อำนาจเจริญ 2025 ครับ และในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณภาวนาบุญมาครับให้เกียรติในการมอบตำแหน่งรองอันดับ 2 Miss Grand อำนาจเจริญ 2025 ครับ เรียนเชิญด้านบนเวทีได้เลยนะครับกับรองอันดับ 2 Miss Grand อำนาจเจริญ 2025 และแขกผู้เกียรติทุกท่านครับนี่คือรองอันดับ 2 Miss Grand อำนาจเจริญ 2025 ครับโฟโฟมนัสวีแตงพลับ และต้องขอขอบคุณนะครับคุณภาวนาบุญมาเป็นอย่างสูงด้วยนะครับ และสำหรับในช่วงนี้ครับเหลือเพียง 2 หมายเลขเท่านั้นครับนั่นก็คือ MGSA 05 และ MGSA 01 ครับ เชิญน้องตะวันและน้องนิ้งครับ และแขกผู้เกียรติทุกท่านครับ สำหรับช่วงเวลาต่อจากนี้ไป คือการประกาศผล Miss Grand อำนาจเจริญ 2025 แขกผู้เกียรติทุกท่านครับ Miss Grand อำนาจเจริญ 2025 ได้ แก่ และทุกท่านครับ มิสแกรนด์อำนาจเจริญ 2025 ได้แก่ MGSA MGSA 05 ครับตะวันณัฐนิยา ทรัพย์ภคินกุลคือมิสแกรนด์อำนาจเจริญคนใหม่ครับ นั่นหมายความว่ารองอันดับ1มิสแกรนด์อำนาจเจริญ 2025 ครับได้แก่ MGSA 01 นิ้งปณิดาต้นสวรรค์และในโอกาสนี้ครับ ผมขอเรียนเชิญครับคุณพลกฤษ คลือปุระครับ Provincial Director Miss Grand สมุทรสงครามอำนาจเจริญครับในการมอบตำแหน่งครับกับ Miss Grand อำนาจเจริญ 2025 รวมถึงนะครับขอเรียนเชิญนะครับน้อง GG ครับ พิชยา ยารังสีสกุลครับ Miss Grand อำนาจเจริญ 2024 ครับในการร่วมมอบตำแหน่งกับ Miss Grand อำนาจเจริญ 2025 แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับนี่คือ Miss Grand อำนาจเจริญ 2025 ครับตะวันณัฐนิยา ทรัพย์ภคินกุล และลำดับต่อไปนะครับเราจะเข้าสู่การมอบตำแหน่งรองอันดับหนึ่งอย่างเป็นทางการครับและขอเรียนเชิญครับคุณกิติพงษ์ชูสังครับในการมอบตำแหน่งกับรองอันดับหนึ่ง Miss Grand อำนาจเจริญ 2025 ครับ ทุกท่านครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับให้กับน้องตะวันครับ Miss Grand อำนาจเจริญ 2025 ครับและต่อไปครับขอเชิญนะครับน้องนิ้งปณิดาต้นสวรรค์ครับรองอันดับหนึ่ง Miss Grand อำนาจเจริญ 2025 และนี่จะเป็นการมอบตำแหน่งอย่างเป็นทางการครับกับรองอันดับหนึ่ง Miss Grand อำนาจเจริญ 2025 ครับ ทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับเธออีกครั้งครับในฐานะรองอันดับหนึ่ง Miss Grand อำนาจเจริญ 2025 ครับนิ้งปานิดาต้นสวรรค์ ขอบคุณนะครับคณะผู้บริหารของเราทุกท่านด้วยนะครับและอีกครั้งครับทุกท่านครับขอเสียงปรบมือกับทีม Miss Grand อำนาจเจริญ 2025 และต่อไปครับอีกหนึ่งมงกุฎที่สำคัญกับอีกหนึ่งตัวแทนของภาคกลางกับ Miss Grand สมุทรสงคราม 2025 และขอเชิญน้องๆทั้ง 3 คนด้านหน้าได้เลยครับ และทุกท่านครับ หนึ่งใน3คนนี้ครับ จะเป็นตัวแทนของจังหวัดสมุทรสงครามและเป็นอีกหนึ่งตัวแทนของภาคกลางบนเวที Miss Grand Thailand 2025 และสำหรับในช่วงนี้ครับเราจะมาเริ่มต้นกับการประกาศตำแหน่งรองอันดับ 2 Miss Grand สมุทรสงคราม 2025 และสำหรับรองอันดับ 2 Miss Grand สมุทรสงคราม 2025 ได้แก่ MG SA 11 ครับเอิงเอยการชุติการพีชนะคุณครับคือรองอันดับ 2 ครับและขอเรียนเชิญคุณภาวนาบุญมาครับในการมอบตำแหน่งกับรองอันดับ 2 Miss Grand สมุทรสงคราม 2025 ครับ แสดงความยินดีกับน้องเอิงเอยด้วยนะครับ และขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับเธอครับเอิงเอยกันชุติการพิธนกุลครับรองอันดับ2 Miss Grand สมุทรสงคราม 2025 ครับ เอาละครับทุกท่านครับและตอนนี้ครับเหลืออีกเพียง2หมายเลขเท่านั้นครับและขอเชิญครับ MG SA 08 Grace และ MG SA 03 พัฒสอนครับ และทุกท่านครับ หมายเลขและรายชื่อที่ผมจะประกาศต่อจากนี้ไป คือเจ้าของตำแหน่ง Miss Grand สมุทรสงคราม 2025 และเธอนั้นครับจะเป็นตัวแทนของจังหวัดสมุทรสงครามครับบนเวที Miss Grand Thailand 2025 และทุกท่านครับ Miss Grand สมุทรสงคราม 2025 ได้แก่ มิสแกรนด์สมุทรสงคราม 2025 ครับ MGSA 08 ครับเกรซปณิชาประทีปวิศรุตครับคือมิสแกรนด์สมุทรสงครามคนใหม่ครับ นั่นหมายความว่าครับ MGSA 03 พัฒสอนรังสิมันต์มหาศาลเลิศพิพัฒน์คือรองอันดับ1มิสแกรนด์สมุทรสงคราม 2025 ครับ และณโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญครับคุณพลกิจครีปุระครับ Provincial Director Miss Grand สมุทรสงครามอำนาจเจริญในการมอบตำแหน่งครับ และนี่คือมงกุฎประจำตำแหน่งของเธอครับ กับ Miss Grand สมุทรสงคราม 2025 และสายสะพายประจำตำแหน่งของเธออย่างเป็นทางการครับ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับนี่คือมิสแกรนด์สมุทรสงคราม 2025 ครับเกรซปณิชาประทีปวิศรุต และนี่ครับอีกหนึ่งตัวแทนนะครับของจังหวัดสมุทรสงครามบนเวที Miss Grand Thailand 2025 ครับและต่อไปครับเราจะเข้าสู่การมอบตำแหน่งรองอันดับหนึ่งอย่างเป็นทางการครับ และขอเรียนเชิญคุณกิติพงษ์ชูสามครับในการมอบตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง Miss Grand สมุทรสงคราม 2025 และแขกผู้เกียรติทุกท่านครับนี่คือรองอันดับหนึ่ง Miss Grand สมุทรสงคราม 2025 ครับภัสสรรังสีมันมหาศาลเลิศพิพัฒน์ แสดงความยินดีกับน้องพัฒสอนด้วยนะครับและทุกท่านครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทีม Miss Grand สมุทรสงคราม 2025 ครับ แสดงความยินดีกับน้องๆของเราทั้ง 3 คนด้วยนะครับเอาละครับทุกท่านครับ และสำหรับในช่วงต่อไปครับ เราจะเข้าสู่moment อย่างเป็นทางการครับ กับ First Walk ในฐานะ Miss Grand อำนาจเจริญ 2025 และ Miss Grand สมุทรสงคราม 2025 ครับ และในช่วงนี้ครับทุกท่านครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับเธออีกครั้งครับ ในฐานะ Miss Grand อำนาจเจริญ 2025 ตะวัน ณัฐฐณิญา ทรัพย์ภคินกุล และ Miss Grand สมุทรสงคราม 2025 เกรซ ปานิชา ประทีปวิศรุตกับ First Walk ของเธอทั้งสองคนครับ แน่นอนครับว่าทุกท่านครับ สามารถส่งกำลังใจให้กับเธอทั้งสองคนได้นะครับ ในฐานะตัวแทนของจังหวัดสมุทรสงครามและอำนาจเจริญ บนเวที Miss Grand Thailand 2025 ในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าครับ และสำหรับในวันนี้ครับ ผมต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราครับ ขอบคุณเรียนโบราณครับ ดีเดนคาย KP Design Trading Inbox Escape Hotel สมุทรสาคร Grace Bay Bangkok ห้างหุ้นส่วนเก็บสะอาด ร้านอาหารถนัดครัวสตอรี่ ร้านอาหารโกจงติ่มซำสมุทรสาคร ร้านอาหารข้าวใหม่ปลามันสมุทรสงคราม ห้องชุดพรีเวดดิ้งมหาชัย ลิตเติ้ลคลินิก ร้านชาบูฮ่องเต้บุฟเฟ่นิคมซอย 15 สมุทรสาคร บริษัทอินโนแบนยาดมสมุนไพรไทยตราหนุมาน ชีบิวตี้ธเนศคลินิก โรงแรมอัมพวาน่านอน เธียเตอร์ดีไซน์ ร้านแซ่บอุดร by ชอชัยเจริญ และบัวลอยอร่อยอร่อย by ไบกอนครับ รวมถึงในค่ำคืนนี้ครับขอบคุณนะครับคุณผู้ชมทุกท่านครับที่รับชมทางแกรนด์ทีวีครับ รวมถึงทุกท่านที่อยู่หน้าห้องประชุมเทศบาลคลองมะเดื่อจังหวัดสมุทรสาคร และอย่าลืมส่งกำลังใจให้กับเธอทั้งสองคนครับ ในฐานะมิสแกรนด์อำนาจเจริญ และมิสแกรนด์สมุทรสงคราม บนเวที Miss Grand Thailand 2025 และสำหรับในค่ำคืนนี้ครับ นับจากนี้ทุกพื้นที่มีแต่แกรนด์ WeAreGRANDthe1andOnly ขอลาทุกท่านไปก่อน Have a grand night สวัสดีครับ